คลิปนี้จะเป็นการรีวิว Pacsafe Cover Safe นะ แต่มี 2 รุ่นก็คือรุ่น V75 กับรุ่น V100 จริงๆเคยรีวิวไปแล้วแหละ แต่ว่าเนื่องจากมันนานละก็เลยเอากลับมารีวิวให้ดูให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงเนี้ยมันหลังโควิดมานานละก็เราก็เที่ยวกันเยอะแหละ ช่วงโควิดเราไม่ได้เที่ยวนะ ตอนนี้คนก็จะเที่ยวกันเยอะมาก แล้วก็หลายๆคนก็จะถามมาว่าเอ้ยไปยุโรปหรืออะไรเงี้ยที่มันแบบอาจจะต่างประเทศที่มันมีการ pickpocket เยอะๆเนี่ยควรจะมีการเตรียมตัวยังไง ผมก็มักจะแนะนำเจ้าตัวนี้ไปก็เลยคิดว่าอ่ะเอามาทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือตัวนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่จะเดินทางไปยุโรปนะใครที่ดูข้อมูลยุโรปบ่อยๆก็จะเห็นว่าที่ยุโรปโดยเฉพาะพวกเมืองใหญ่ๆทั้งหลายเมืองท่องเที่ยวนี่แหละก็จะมีพวกเหล่าแก๊ง pickpocket ค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมก็เคยเจอกับตัวด้วย แล้วก็เคยไปกับทัวร์ก็เคยมีคนโดนแม้แต่ไปกับทัวร์ก็โดนนะคือแบบไม่ได้แบบโอ้ยไปกับทัวร์เราสบายอยู่แล้วไปกับทัวร์ก็โดน เพราะว่าเวลาไปทัวร์แค่เราเดินรถลงรถทัวร์เนี่ยคนแบบ 20 คนอย่างเงี้ยหัวหน้าทัวร์หรือไกด์เขาก็ดูแลเราไม่ได้หมดหรอกบางทีลงปุ๊บโดนเลยก็มีอะไรเงี้ยเพราะนั้นมีพวกนี้ไปเนี่ยอุ่นใจมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟัง คือปกติเนี่ยเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือพาสปอร์ต ถ้าหายเนี่ยงานช้างแน่นอนคือบางทีเนี่ยทริปล่มเลยนะ เพราะว่าแทนที่จะได้เที่ยวเนี่ยคราวนี้ก็ต้องไปนั่งหาสถานทูตไปนั่งดำเนินการว่าจะทำเรื่องขอพาสปอร์ตชั่วคราวอะไรโหคือแบบเป็นเรื่องเป็นราวคือถ้าเมืองที่เราไปเที่ยวไม่มีสถานทูตเขาวุ่นวายอีกก็ต้องแบบโหหาวิธีคือสารพัดอ่ะเพราะฉะนั้นพาสปอร์ตเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากไม่ว่าคุณจะไปประเทศไหนก็ตามแต่อันนี้เป็นสิ่งที่พกติดตัวไว้ตลอดทีนี้หลายๆครั้งเนี่ยเราก็พกไว้ในกระเป๋าสะพายกระเป๋าอะไรเงี้ยซึ่งไอเนี่ยเวลาขโมยเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้พาสปอร์ตคุณแต่เขาอยากได้กระเป๋าคุณเพราะคิดว่าในนั้นมันมีเงินมีมือถือมีอะไรอยู่เขาก็จะขโมยกระเป๋าสะพายที่คุณพกติดตัวอยู่ หรือบางทีก็ล้วงจากในเสื้อคุณเจออะไรเขาก็หยิบไปหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวิธีที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือมีพวกอย่างเงี้ย cover safe ไว้ เราก็เอาพาสปอร์ตเราใส่เข้าไปในนี้แบบนี้ง่ายๆเลยรูดแล้วเราก็คล้องคอหรือจะสะพายอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตทับ ถ้าเราไปเมืองหนาวเนี่ยเราก็ใส่เสื้อหลายชั้นอยู่แล้วมันนอกจากแจ็คเก็ตบางทีก็จะมีทั้งเสื้อชั้นในเสื้อชั้นกลางเสื้ออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยอยากใส่ชั้นไหนก็ได้ หรือถ้าเป็นหน้าร้อนตัวเนี้ยเราสามารถใส่แบบเข้าไปแบบแนบตัวเราได้เลยนะ เพราะว่าด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะเป็นผ้านุ่มๆแบบนี้คือไม่ระคายเคืองผิวเราแน่นอนเวลามันแนบตัวเราเราค่อนข้างสบาย ไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันจะไปขูดขีดร่างกายเรา น้ำหนักเบานี่คือด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ สามารถใส่แบบแนบตัวได้เลย แต่ถ้าไปหน้าหนาวเราก็ใส่เสื้อข้างในก่อนนะ จะเป็นพวก Heattech อะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วค่อยใส่แจ็คเก็ตทับ หรือบางทีเราใส่อย่างนี้ก็ได้ ผมก็ชอบสะพายแบบนี้มันสะดวกดี เนี่ยแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตทับเข้าไป เนี่ยแค่นี้เพราะว่าตัวมันจะบางๆแบบนี้มันไม่ได้แบบปูดป่องออกมาไม่ได้แบบว่าทำให้เสื้อทรงเราไม่สวยมันแนบๆตัวเราอ่ะอันเนี้ย สามารถใช้แบบนี้ได้สบายมากเวลาเราใช้เราก็แค่แบบหยิบขึ้นมาแล้วก็รูดหยิบของในนี้อย่างเงี้ยง่ายๆเลยอันนี้คือ V75 นะมันก็จะใช้งานลักษณะนี้หรือบางคนถนัดคล้องคอก็สามารถปรับสายให้มันแบบกระชับกระชับหน่อย บางคนก็ใช้คล้องคอแล้วก็ใส่ไว้ในเสื้อ บางคนก็คล้องคอแล้วก็ใส่ไว้ในเสื้อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบคล้องคอเพราะรู้สึกมันจะรั้งๆคอแบบนี้ผมชอบเป็นสะพายสลิงมากกว่าอันนี้แล้วแต่การชอบเลยนะว่าชอบแบบไหนเนี่ยเวลาใช้เราก็ดึงขึ้นมา แบบนี้ มันจะแบบไม่ค่อยได้ใช้บ่อยหรอกคือมันก็จะใช้แค่ตอนอยู่ที่สนามบินนอกจากนั้นไอ้ตัวนี้มันมีระบบ RFID box RFID box เนี่ยก็จะช่วยป้องกันพวกการโจรกรรมข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์เพราะนั้นใส่พวกบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยสำรองอ่ะไว้ในเนี้ยเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยก็แนะนำว่าพกไปอย่างน้อยสัก2ใบนะ <laughs> อย่างน้อยใบหนึ่งอาจจะไม่ใช้เนี่ยเราใส่ไว้ในนี้เผื่อหายเผื่ออย่างที่บอกกระเป๋าตังค์โดนขโมยกระเป๋าสะพายโดนขโมยอันเนี้ยนอกจากพาสปอร์ตแล้วยังมีบัตรเครดิตซึ่งปกติผมจะพกไปมากกว่านั้นนะอาจจะ 3-4 ใบอะไรเงี้ยอันนี้ก็พกไว้สัก2ใบก็ได้ก็ใส่ไว้ในนี้คือพูดง่ายๆคือคิดง่ายๆเลยกระเป๋าตังค์หรือกระเป๋าสะพายถ้ามันหายไปมีอันนี้อยู่เนี่ยยังพอเอาชีวิตรอดได้เนี่ยเก็บไว้ในนี้เพราะนั้นหลายๆครั้งผมก็จะแบ่งเงินสดที่เป็นเงินหลักไว้ในนี้ด้วยปกติเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้พกเงินสดกันเยอะละแต่ว่าก็ยังควรจะพกไปบ้างผมก็จะพกไว้ในนี้แล้วเราก็แบ่งเงินที่จะใช้ประจำวันเนี่ยออกมาใช้อยู่ในกระเป๋าสะพายของเราปกติเท่านี้เลยมันก็สามารถที่จะใช้งานได้ซึ่งไอตัว Pacsafe เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ออสเตรเลียที่โด่งดังอยู่แล้วเรื่องการป้องกันการโจรกรรมในระหว่างท่องเที่ยวมันจะมีอุปกรณ์ของเขามากมายอันนี้คือ V75 นะส่วน V100 คือตัวนี้จะมีความแตกต่างก็คือตัว V100 เนี่ยเขาจะเป็นแนวนอนแบบนี้ลักษณะการสะพายเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันตัวเนี้ยมันจะมีตัว buckle แบบนี้ให้ อันเนี้ยเอาไว้สะพายคาดเอวเนี่ยเราก็ใช้สะพายคาดเอวไปเลยแบบนี้มันก็จะเหมือนสะพายอยู่ในเอวอะเวลาเราจะใช้งานจริงๆอะเราก็เหมือนแบบเปิดเสื้อออกมานิดนึงแล้วเราก็หยิบพาสปอร์ตจากข้างในเพราะว่า pickpocket เนี่ยเขาคงไม่มาเปิดถึงขั้นแบบล้วงเข้าไปแบบในเอวเราได้ขนาดนั้นเพราะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นวิธีการว่าเราก็ใส่ไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปข้างในแนบตัวเข้าไปแบบเนี้ยแล้วก็มีพาสปอร์ตมีบัตรเครดิตเล็กน้อยมีเงินสดซึ่งตัวนี้มันก็จะใหญ่กว่าอันนี้นะมันสามารถใส่ได้ค่อนข้างหลากหลายกว่าแต่ว่าจริงๆก็ใส่ประมาณนี้แหละลักษณะกระเป๋ามันเนี่ยจะเหมือนกันเลยนี่ด้านหน้าเป็น texture แบบเดียวกันลื่นๆเงาๆเบาๆนะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นผ้านุ่มๆ แบบนี้ ส่วนซิปก็จะเป็นแบบนี้นะซิปตัวเล็กๆหน่อย ซ่อนๆแบบนี้เราสามารถเก็บซิปมันให้เข้าไปข้างในหน่อยได้จะได้แบบไม่ค่อยมีใครมาแอบรูดได้ง่ายๆประมาณนี้ ให้มันไม่ห้อยออกมาเนี่ยเราก็สามารถซ่อนซิปมันเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้อย่างที่บอกจะสามารถสะพายเป็นคาดเอวหรือจะสะพายสลิงไว้บนอกก็ได้ แต่ว่าโดยปกติฟังก์ชันเขาเอาไว้ให้คาดเอวเป็นหลักประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถยืดได้ค่อนข้างเยอะนะ มันมีสายมาค่อนข้างยาวเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับขนาดเอวเราได้สบายๆเลยนะ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยก็ใช้ buckle ตรงนี้เอาปึ๊บ ตัวนี้จะมีความพิเศษขึ้นอีกหน่อยนึงคือพอรูดเปิดซิปเข้าไปแล้วเนี่ยข้างในมีช่องแบ่งด้วยก็จะมี2ช่องง่ายๆ อันนี้เป็นแบบแผ่นตรงกลางแบบนี้ นะก็สามารถใส่พาสปอร์ต เข้าไป เนี่ยใส่ได้แบบสบายๆเลยนะ คือพื้นที่มันใหญ่แล้วก็จะบัตรเครดิตจะเงินสดอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้หมดเลย ประมาณนี้ แล้วเราก็รูดซิปเก็บไว้ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นเลยคือรุ่น V75 และก็ V100 เนี่ยก็จะเป็น RFID box อย่างที่บอกแล้วก็มี 2 สีทั้งคู่นะ อันนี้ก็เป็นสีดำแล้วก็มีรุ่นที่เป็นสีเทาๆแบบนี้ด้วย คือบางทีเราใส่เสื้อสีอ่อนเราก็รู้สึกอยากให้มันแบบเป็นสีอ่อนดีกว่า บางทีแบบไปหน้าร้อนเงี้ยแล้วเราไม่ได้ใส่เสื้อหนามากหรือมันบางมันเห็นสีดำเป็นก้อนทะลุออกมาไม่สวย สีอ่อนๆแบบนี้ก็ได้ เนี่ย ได้เหมือนกันนะ feeling ผ้าเพื่อเดียวกันหมดด้านหลัง อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า เนี่ย ประมาณนี้ อันเนี้ยบอกเลยว่าซื้อไปเหอะ เวลาเราไปต่างประเทศที่มันมีมิจฉาชีพเยอะๆเนี่ย ถ้ามันพลาดนิดเดียวชีวิตโหมันล่มทั้งทริป บางทีเราไปหลายคนด้วย คือเงินที่เราจ่ายต่อทริปต่อวันต่ออะไรเงี้ย มันลงไปเยอะอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่ต้องมาทริปล่ม เพราะกระเป๋าตังค์หาย เพราะโดน pickpocket เนี่ยมัน fail มากๆ การที่เมียเนี่ยมันเหมือนเป็นประกันไว้นิดนึงอ่ะเราจ่ายประกันแบบ1,000 กว่าบาทเพื่อให้เรา safety อ่ะคือหายก็หายแค่ส่วนหนึ่งแต่ของที่สำคัญที่สุดเรายังอยู่พาสปอร์ตเงินสดบัตรเครดิตเรายังมีอยู่เพราะฉะนั้นมันยังเดินทางไปต่อได้ มันยังตามไปเที่ยวตามทริปที่เราวางไว้ต่อได้โดยไม่ต้องแบบอ่ะโอเคหายแล้วก็อันนั้นก็หายไปมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่ว่าเราก็ยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวต่อได้จนจบทริป อันนี้อยากให้มีไว้สำหรับคนที่จะใช้ในการเดินทางนะ คือแนะนำเลย ประมาณนี้ใครสนใจไม่ว่าจะ V100 หรือ V75 ก็สอบถามหรือสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ Line @iLoveToGo นะหรือทาง Facebook Messenger ก็ได้ ช่องทางอื่น www.ilovetogo.com/shop Line Shop TikTok Shop Shopee Lazada สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง แล้วก็ก่อนสั่งสินค้าตัวไหนทาง iLoveToGo เราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนที่ Line @iLoveToGo นะ เพราะบางทีมันอาจจะมีโปรโมชั่นอยู่คุณไม่ต้องไปหา เดี๋ยวแอดมินเขาบอกคุณเอง สุดท้ายถ้าคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์การท่องเที่ยวการเดินทาง แล้วก็พวก EDC ทั้งหลายติดตามผมได้ช่องทางที่ /mode ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม